สวัสดีครับ ผมเจมส์อรรถวุฒิ เอื้อยันยงนะครับ เป็นนักทัศนมาตรประจำร้านแว่นตา Diamond Eye นะครับผม วันนี้เราก็จะมีสาระดีๆมาแชร์กันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ เป็นคำถามที่เจอกันบ่อย ก็คือวันนี้หัวข้อวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง3เรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับสายตานะครับผม เป็นคำถามที่เจอมาบ่อยก่อนหน้านี้ก็คืออย่างแรกเนี่ย การที่เรานอนตะแคงเล่นโทรศัพท์แล้วจะทำให้มีสายตาเอียงไหมอันนี้นะครับผมหลายคนคงคิดว่า นอนตะแคงเล่นโทรศัพท์แล้วสายตาจะเอียงนะครับอันนี้เราจะตอบกันว่า มันไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นพฤติกรรมของแต่ละบุคคลนะครับผมที่จริงแล้วเราควรจะ เปิดไฟห้องให้เพียงพอแล้วก็นอนเล่นถ้าเราจะนอนเล่นเนี่ยก็ควรเล่นตรงๆไอการตะแคงเล่นโทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะทำให้ แนวสายตาของการมองเนี่ยผิดปกติและอาจจะทำให้เกิดอาการปวดตาหรือว่าไม่สบายตาได้แต่ว่าสายตาเอียงเนี่ยมันจะเกิดจากความโค้งของกระจกตาแล้วก็สรีระของลูกตาเราเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อแรกอันนี้ไม่ใช่นะครับผมส่วนข้อที่2อันนี้เนี่ย คนที่เขียนหนังสือเอียงหรือว่าเวลาจะเขียนหนังสือเนี่ย มักจะเอาหน้ากระดาษเนี่ยเอียงตามนะครับหรือเอียงหัวเนี่ยอันนี้แสดงว่ามีสายตาเอียงไหมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับผมโดยเรื่องของการเอียงอันนี้ก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าสายตาเอียงเนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างลูกตาหรือกระจกตานะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เจอบ่อยคำถามอันนี้คือว่าเดิมคนที่มีสายตาสั้นอยู่แล้วเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งอายุมากขึ้นเริ่มมีสายตายาวเข้ามาอันนี้จะทำให้สายตาสั้นเดิมเนี่ยมันหายไปไหมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันครับผมเพราะว่าสายตาสั้นเดิมเนี่ย เดิมที่มองไกลไม่ชัดมีสายตาสั้นอยู่แล้ว พอมีสายตายาวเข้ามาสายตาสั้นก็ยังอยู่นะครับผมส่วนสายตายาวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาที่ระยะใกล้นะครับเพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นเนี่ยโครงสร้างของตาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะครับทำให้การเพ่งที่ใช้ในระยะใกล้เนี่ยมันเสื่อมลงนะครับผมแต่สายตาสั้นมันก็ยังอยู่ครับทีนี้เราก็ต้องมาแก้ไขสายตาในทั้งสองระยะนะครับผม อันนี้ก็เป็น3คำถามหรือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดที่มักจะพบกันบ่อยนะครับผม ใครมีคำถามหรือว่ามีเรื่องที่สงสัยสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจหรือ inbox เข้ามาได้นะครับผม ร้านแว่นตา Diamond Eye ของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามกับสนามกอล์ฟลานนานะครับผม อยู่ที่ถนนโชตนานะครับทางไปแม่ริม ก็ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องที่ต้องการอยากได้ข้อมูลหรือว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกรอบแว่นเรื่องเลนส์เรื่องสายตาเนี่ยสามารถทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาทางเพจได้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้คราวหน้าเราจะมีเรื่องมาฝากกันอีกครับวันนี้สวัสดีครับ